สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวยูทูบทุกคนนะครับ ทางเฟซบุ๊กด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอาหารเย็นก่อนนอนให้ลูกสาวผมนะครับ จริงผมทำหมูนะครับ แต่ลูกผมไม่กินครับ อยากกินไข่ ไข่ดาว ชอบกินไข่ดาวนะครับ ผมก็เลยทำไข่ดาวนะครับ ให้กินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ รอน้ำมันเดือดๆ ครับ แล้วค่อยใส่นะครับ รอน้ำมันเดือดๆ เต็มที่นะครับ นี่ครับ แล้วก็เคาะใส่เลยครับ ใส่เลยนะครับ ไข่ดาว โอ้โห โอ้โห ไข่แดงมีสองลูกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไข่แดงสองลูก ดีมากเลย ดีไหมครับ ไข่แดงสองลูก น้ำมันน้อยครับ จะเป็นไข่ดาวให้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไข่แดงไม่แตกก็ถือว่าไข่สดอยู่นะครับ ไข่ดาวสองลูก ครับ คุ้มเลย ถ้าฟักออกมาเนี่ย ผมว่าสงสัยจะเป็นไก่สองตัวครับ ไก่ฝาแฝดเนาะ ผมคิดว่าจะเป็นไก่ฝาแฝดนะครับ เพื่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะไปใส่ซอสนะครับ นี่ครับ สุกแล้วครับ ก็ตักมาเลย นี่ครับ นี่เป็นกระทะนะครับ สแตนเลสแท้นะครับ นี่ครับ ทอดไม่มีดำครับ ไม่ติดหม้อ ไม่ดำนะครับ ไม่เหมือนมีเนียมนะครับ นี่ครับ ดีมากเลย แต่แพงหน่อยครับ กระทะสแตนเลส เสร็จแล้วครับ ไปให้ลูกสาวสุดที่รัก อีหล่า ไอ้อีหล่า พ่อเฮ็ดให้แล้ว อ่ะ เร็วเร็ว โอ้ เป็นตาแซ่บแท้วะ นี่ครับ ตักข้าว ตักข้าวเร็ว กิน ครับ กินง่ายๆ ครับ ลูกสาวผม ตักข้าวใส่อีก นี่เป็นจานข้าวผมครับ ผมกินเองนะครับ ผมกินเมื่อกี้เนี่ยก็เลยไม่ใส่หลายจานครับ ไม่เปลือง ไม่มีเวลาล้างครับ ทำงาน
ซอสแม็กกี้อยู่ไหน
แม็กกี้พู้น ข้างบนบ่ หาเบิ่งกันนะ พู้น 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 ข้างกระติกน้ำ
อาจเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้น แล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกพี่จุ๋มด้วยค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นไวรัลอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต
เห็นบ่
ซึ่งกำลังเป็นที่ถกเถียงกันว่าทำไมเด็กผู้ชายถึงได้โตเป็นผู้ใหญ่อย่างรวดเร็ว มันเกิดอะไร
ใส่ซอสด้วยครับ ลูกสาวผมกินใส่ซอส เออ เอากินละกิน ปิดเนี่ย โทรศัพท์ปิดก่อน อีพ่อถ่ายอันนั้นอยู่ เออ เออ เนี่ย โอ้ น่ากินมากเลยครับเพื่อนๆ เอ้า <laughs> นี่ครับ น่ากิน เดี๋ยว เดี๋ยว อีพ่อถ่ายจบก่อน มีเสียงแทรก นี่ต้มหมูครับ นี่ครับ ต้มหมู นี่ครับ นั่งกินครับ
เขาก็ให้แค่กินโซ่ละ
บ่